ของช่องพระเครื่องทั่วไปทั้งใหม่และเก่าทุกท่านทุกคนนะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่ช่วยกดติดตามกดแชร์กดวิวทุกคลิปวิดีโอนะครับ ผมให้ชมพระเครื่องรายการสำคัญมากๆและก็หายากและเป็นที่นิยมมากๆนะครับ ตั้งแต่เห็นหน้าเหรียญและก็พิมพ์ทรงของเหรียญ เอฟ ซี ก็คงจะประทับใจและก็คิดว่านะครับเข้มขลังมากๆนะครับ นั่นคือเหรียญสมเด็จ โลกนาถศาสดาวรรณาภินิมิตนะครับ วัดโนนหมันอำเภอโนนสูงจังหวัดนครราชสีมานะครับปีสามหกซึ่งเหรียญนี้ขออนุญาตประคองขึ้นมาให้ชมใกล้ๆนะครับ เหรียญนี้มีลักษณะนะครับเป็นรูปไข่นะครับมีความเข้มขลังมากๆจัดสร้างด้วยโลหะทองแดงรมดำ ด้านหน้าประทับองค์พระพุทธรูปนะครับประทับบนฐานดอกบุษบก ปางมารวิชัยนามว่าว่าพระสมเด็จโลกนาถศาสดาวรรณา อภินิมิตนะครับแล้วก็มีลายกนกอยู่ด้านล่างและมีลักษณะของคนที่นั่งประนมมืออยู่สองข้างนะครับพลิกไปชมด้านหลังนั้นมีอักขระยันต์ประทับอยู่ตรงกลางถือข้อความที่ในงานที่ระลึกในงานหล่อพระประธานนะครับวัดโนนหมันห้าธันวาคมสามหกเหรียญนี้นะครับมีความเข้มขลังและสุดนิยมมากๆซึ่งเป็นเหรียญในท้องถิ่นอำเภอโนนสูงจังหวัดนครราชสีมา และผมไม่รู้จะอธิบายว่าเป็นเหรียญแท้อย่างไรครับ เอฟ ซี เห็นเหรียญแบบนี้แล้วรู้สึกสบายใจมากๆใช่ไหมครับเพราะเป็นเหรียญที่คมชัด เข้มขลังด้วยพุทธคุณและบารมีของ พระสมเด็จโลกนาถศาสดาวรรณาอภินิมิตนะครับซึ่ง เป็นพระสมเด็จ นะครับ องค์ประจำวัดโนนหมันนะครับอำเภอโนนสูงนครราชสีมานะครับขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับขอบคุณมากๆนะครับ